เป็นผ้าไหม
ต้นมาติดต่องานโอ้นะครับ
แล้วมันจะความรู้สึกว่าทุกๆบนนี้มันร้อน
เดี๋ยว
แล้วถ้าตัวเองคนที่เป็นนิ้วล็อกอ่ะมันจะยิ่งมีประสิทธิภาพ
จะเปลี่ยนกัน
โล่งเนาะ มันโล่ง จากที่มันลาดอะเนาะ และไอ้กรณีที่เราลาดลงไปแล้วเวลาเราดึงได้เสร็จเราจะ นิ้วเฮา เลยอะค่ะ
พอเรื่องนี้กับพระเอาคนออกคนออกไปแล้ว
ดูเรื่องการ มันจะต้อง วันนี้บังคับรถไฟ
นี่ก็เหมือนกันก็แก้งูพวกนิ้วล็อก เอาไปออกหลายที่พวกทีวีพวกอย่างพวกช่องเจ็ด ป่าด้วย อันนี้นะ
ถ้าเกิดว่าหมุน
1 2 3 4เอากลับคืน
เราจะได้ข้อมือและหัว
เอากลับคืน
ยังไงอ่ะ
เอานาฬิกาออก เสียงไฟฟ้า ค่อยใจเส้นได้ค่ะเอียงไป
นี่แก่นเนี่ยแก่นว่า เขาตีหน้า ดูหมดแล้วคนงาม
มันจะเหมือนกัน
มันเหมือนมันใส่แว่นเลย ไม่ได้ใส่แว่นเหมือนกันหมดแก่
ค่ะเลือดเสียที่มันไปมาได้นะ5 7 8 9
รอบแรกเป็นแรก
จะเห็นเลือดมันจาง
รอบแรกต้องมี
อันนี้เป็นการจริงๆแล้วเราจะประมาณ5 นาที สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องด้ายสายสิญจน์บำบัดนะคะ ที่มาก็คือ เจ้าตัวนะคะไปทำพิธีสร้างพระเจ้าทันใจค่ะและในระหว่างพิธีนะคะ ก็จะมีด้ายสายสิญจน์ตรงนี้ค่ะที่ทำในพิธีสืบชะตานะคะโยงสายลงมาในระหว่างที่ทำพิธีนะคะก็จะมีเด็กๆวิ่งเล่นในพิธีด้วยบังเอิญว่าเด็กอ่ะดึงด้ายสายสิญจน์ขึ้นมาแล้วก็ เล่นกับเพื่อนในลักษณะแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วมีเพื่อนอีกคนมาวิ่งผลัก ตกเก้าอี้ลงไปแล้วก็มีความรู้สึกว่าตรงนี้มันทำให้ขาดอากาศอะค่ะแล้วก็ได้ช่วยปฐมพยาบาลให้เด็กแต่ว่าระหว่างที่เด็กปลอดภัยแล้ว แล้วก็มานั่งดูว่า ถ้าเกิดกี่นาทีที่เส้นเลือดขาดแล้วมันจะเกิดปัญหาก็นั่งพันมือไปอย่างเงี้ยค่ะ จนกระทั่งลืมตัวเองไปเพราะว่าต้องฟังเสียงสวดมนต์ในระหว่างที่พันไปแล้วแล้วก็ลืมแล้วก็ไหว้พระต่อเป็นเวลานานนะคะประมาณ10 นาที เริ่มรู้สึกว่ามือชามากก็หันมาดูมือเป็นสีม่วงเลยนะคะแล้วก็รีบตกใจด้วยความตกใจก็เลยรีบดึงปรากฏว่าอ้าวนิ้วมือที่เคยล็อกแล้วมันหายไป ก็เลยได้วิชานี้มาแล้วก็เริ่มเอามาบอกเล่าให้ลูกศิษย์ฟังนะเจ้าแล้วก็เริ่มสอนเริ่มถ่ายทอดแล้วก็ลองทดลองใช้ เมื่อเห็นดีแล้วก็เลยบอกต่อในกลุ่มสุขภาพอะค่ะว่าลองมาบำบัดตัวเองด้วยวิธีนี้เพื่อเป็นการที่จะเรียนรู้และปฏิบัติแต่ละหลายๆกลุ่มหลายๆวัยกระดูกงูมันจะมีตัว ท้องงูกับหลังงูค่ะสิ่งที่เราอาศัยก็คือถ้าพันรอบแรกเราจะอาศัยตรงท้องงูก่อน รอบต่อไปเราก็จะใช้สันกระดูกงูพันนิ้วมือค่ะ แต่เวลาพันไปแล้ว ใหม่ๆยังจะแยกเส้นได้ในการพันยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคะเส้นได้ที่พันนิ้วมือก็คือ จะค่อยๆทาบลงไปเพื่อกันไม่ให้เส้นเลือดถูกเชือกรัดแน่นนะคะค่อยพันตั้งแต่ปลายประสาทมือก็คือช่วงที่อยู่ที่เล็บมือนะคะ ค่อยๆหมุนลงไป ในระหว่างนี้นะคะเลือดดำที่ถูกใช้งานก็จะถูก ไหลเวียนกลับไปสู่ร่างกายนะเจ้า พันไปจนถึงปลายนิ้วมือ เมื่อพันไปจนถึงปลายนิ้วมือเสร็จก็ทำการมัดนะคะ ตัวเชือกจะค่อยๆรัดเข้าไปถึงกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นนะคะ และระหว่างนี้เราก็จะทำการขยับ ในระหว่างขยับนะคะเส้นเอ็น ก็จะถูกรัดตัวเลือดที่อยู่ในนิ้วมือก็จะถูก ส่งกลับคืน ใช้เวลาขยับ นับ1 ถึง 10 วิแล้วปล่อยนะคะ ประมาณ10 รอบ เมื่อได้แล้ว เราจะทำการปล่อยนะเจ้าปล่อยสายเชือกโดยการดึงแล้วก็ดึงไวๆ เพื่อให้เลือดที่มาใหม่นะคะส่งไปปลายนิ้วมือ แรงกดจะส่งผลให้ เส้นเอ็นเนี่ยค่ะถูก กดเนาะแล้วก็มีการยืดหยุ่นได้ดีค่ะ สำหรับกล้ามเนื้อแขนนะคะเราก็จะเปลี่ยนเป็นเชือกเส้นใหญ่นะเจ้าเพื่อที่จะพันกล้ามเนื้อแขนแล้วก็บริเวณน่องหรือเข่าหรือขาที่มีอาการนะคะ ไม่ว่าโรคภัยไข้เจ็บจะเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าเด็ก แต่ว่าสมัยนี้วัยรุ่นหรือวัยทำงานที่ใช้คอมเยอะๆนะคะ เล่นอินเทอร์เน็ต เล่นเกมนะคะ เล่นโทรศัพท์มือถือนะคะ ก็จะเกิดอาการนิ้วเกร็งเกิดตะคริวนะคะ เราสามารถใช้นวัตกรรมตัวนี้ค่ะ ซึ่งไม่คาดคิดว่ามันจะช่วยได้ แต่ว่ารับรองว่าได้ผลจริงๆค่ะ